คนปกติเขาขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่น่าจะใช่โหนกนูนแล้วน่าจะเป็นซะมากกว่า
แต่มันเป็นก้อนขนาดนั้นนะตัว คนอื่นเขาจะมองดิ
เอ้าเขาก็มองว่าตัวเป็นคนโชคดีนะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องSomJaiYak Channel V2 นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือแบบวันนี้จะออกไปข้างนอกแล้วก็อยากแต่งตัวไง อยากแต่งตัวที่มันรัดรูปบ้าง เพราะว่าแต่งชุดเหมือนคนท้องมาหลายเดือนแล้วนะ ถึงจะคลอดแล้วก็เถอะ เอาจริงๆนะน้ำหนักหลังคลอดอะแพลยังไม่ลงเลยตอนนี้แพลยังค้างอยู่ 50 เลย ซึ่งน้ำหนักเดิมก่อนท้องของแพลอยู่ที่ 43 แล้วแพลเห็นคนอื่นเขาแบบ คลอดลูกแล้วเดือนนึงคือแบบผอมมากทุกคนผอมมาก แต่พอตัดภาพมาที่แพล4 เดือนแพลน้ำหนักยังไม่ลงเลย ก็เขาบอกว่าเลี้ยงลูกเองแล้วน้ำหนักจะลงใช่ไหมแต่แพลไม่ลงคือที่หายไปแค่น้ำหนักลูกที่ออกมา แต่น้ำหนักจริงแพลยังอยู่4 เดือนแล้วไม่หายไปเลยคือแบบ แต่ว่าวันนี้คืออยากแต่งตัวไงเนี่ยแล้วแบบอยากแต่งตัวที่มันเข้ารูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า อันนี้มันไม่ใช่ของจริงนะ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ ใจเย็น คืออันนี้ของปลอมยัดไว้แบบแหมแพลก็คงไม่ต้องมานั่งใส่ให้ดูหรอกมั้งว่าข้างในมันคืออะไร ก็คือเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะคะ แล้วดูดีว่าถ้าแพลแต่งตัวแบบเนี้ย พ่อบ้านเขาจะทำยังไง หรือว่าพ่อบ้านเขาจะมีอารมณ์ร่วมหรือเปล่า ผู้ชายเนาะ เห็นอะไรที่มันแปลกๆตาเขาหน่อยไม่ได้แหละจริงๆเดี๋ยวไปรอดูคลิปกันดีกว่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง SomJaiYak ด้วยนะคะ โอเค คนปกติเขาขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่น่าจะใช่โหนกนูนแล้วน่าจะเป็นซะมากกว่านะ แต่ว่าชุดมันพลางอยู่เนาะ ได้อยู่ ดูดิงูเหลือมอิ่มหมาชัดๆ สภาพ ตูดนี้คือใหญ่ขึ้นมากอะคือแบบโอ้โหปวดหัวกับร่างตัวเองมากตอนเนี้ยแบบไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัวเลย เดี๋ยวไปตามพ่อบ้านก่อน โอเค ตัวมาแต่งตัว เดี๋ยวลูกตื่น เร็วด้วยอย่าเสียงดัง จะได้ไปปลุกลูกต่อ
ชุดอะไรเนี่ยอย่างกับม้าลายเลย จะไปว่ายน้ำเหรอทำไมมันตึงขนาดเนี่ย
อุ้ย มันอ้วนนะช่วงเนี้ย
ถ้าเขาเปลี่ยนชุดอะไรชุดนี้เขาก็ไปไม่ได้ไง
ก็ไปได้แต่ก็แต่งให้มันเข้ากับเขาหน่อยได้ไหม
โอ้โหไม่มีอะไรชุดลายๆอย่างตัวอย่างเงี้ยก็
ก็แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยให้มันเข้ากันหน่อย ชอบแบบว่าแต่งตัวไปไหนแล้วแบบไม่ค่อยเข้ากันเลยเราบางทีแต่งตัวแบบเป็นคุณนายตัวชอบแต่งตัวเป็นคนใช้อย่างเงี้ยบางที
ให้มันเข้ายังไง แล้วต้องใส่ลายอะไรวะให้มันได้อย่างเงี้ย
งูเหลือมก็ได้ตัวชุดงูเหลือมตัวที่มีอ่ะ
เอาอะไรยัดเปล่าทำไมตรงขนาดเนี่ยไม่ได้ตัดเลยน้อง ฮะไม่ได้ตัดเหรอ ตัวเปลี่ยนชุดดีกว่าไหมเอิญว่าง่ายกว่า
ทำไม
เออก็คือสบายๆง่าย
แพลก็สบายๆเนี่ยชุดเข้ารูปเนี่ยแบบสบายมากเลยตอนเนี้ย
เข้ารูป
ทำไม
จะอ้วก ไอ้เนี่ยมันทำไมโด่งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันคือ
อะไร
โอ้โหไม่แบ่งให้ลูกเลยมั้ง คือแบ่งไปแล้วเหลือแค่นี้
แบ่งไปแล้วเหลือแค่นี้
โอ้โห ทำไมเล่นมาเยอะจังวะ
ตัวไม่เห็นไงก่อนนะเนี่ยว่ามันโหนกนูนขนาดไหนเพราะมันปิดไฟไงชุดนี้แหละโอเคเขามั่นใจสุดละใหญ่ทุกส่วน
ไม่มั่นใจเลยว่าไม่กล้าเดินด้วยเลยตัวทำคนเดียวแล้ว
ทำไม อะไรตัวจะอะไรกับเขา
เขาชุดนี้ก็ได้แล้ว
ถ้าให้เขาแต่งตัวบ้างก็ได้ไหมคือเขาก็ใส่ชุดแบบเป็นคนแก่เป็นคนป้ามานานแล้วขอแต่งตัวบ้างเนี่ยลูก4 เดือนแล้วเพราะว่าหุ่นเขาก็ดูดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะเลยตอน
ไว้ชุดนี้ไม่ได้เหรอ
ก็แต่งตัวอะไรก็ได้ให้มันดีกว่านี้ตัว
เนี่ย โอ้ย
ก็แต่งตัวให้มันดีๆหน่อย เอาเถอะคนเห็นก็คงคิดว่าเป็นงวงอะ
2,000 years later.
ได้ไหมคำแค่สั้น แต่มันเป็นก้อนขนาดนี้ตัว
นี่
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะคะ วันนี้ขอแนะนำที่นี่เลย Windagon 239 หรือ @WDG239 ยูสใหม่แตกง่ายทุนน้อยก็เล่นได้สมัครสมาชิกวันนี้รับไปเลยทันที 20%สมาชิกเก่าแนะนำเพื่อนก็รับโบนัสมากมายสมัครได้ไม่มีขั้นต่ำบาทเดียวก็เล่นได้นะ ถ้าบอกว่ามาจากเรานะก็จะได้รับโบนัสพิเศษด้วยใครสนใจก็ add ไปได้เลยนะคะที่ @WDG239 อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ
มันช่วงหลังคลอดมันก็อย่างนี้แหละมันช่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มันจะเหลืออีกคนนึงหรือเปล่าออกมาหมดหรือเปล่า
คนบ้าอะไรมีอยู่แค่นี้
นี่หมายถึงตรงนี้
โอ้ ย โอเคครับแต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมแล้วปะไปเลยปะ
มั่นใจเหรอ
มั่นใจมาก
ผมไม่มั่นใจเลยวะ
ทำไม
คนอื่นเขาจะมองดิ
เอ้าเขาก็มองว่าตัวเป็นคนโชคดีนะ
เหมือนเดินกระเทย ดี นี่ดีกว่านี่ดีกว่า เออเราเปลี่ยนมาดีแล้วตัวเปลี่ยนดีกว่า ชุดนี้ดีกว่า
อะไร
ชุดนี้เนี่ยเปลี่ยน
ไปวัดเหรอชุดเนี้ย
อันนี้มันก็เข้ารูปเหมือนกันเร็ว ชุดนี้ดีกว่าครับ
แล้วถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะ
เดี๋ยวคนเดียว เปลี่ยนชุดเลยนะเดี๋ยวมาดูรูป
ชุดเนี้ย
2,000 years later.
ไหนๆเปลี่ยนชุดยัง เออเอามารูปดีแฮะ
เหมือนคนท้องเขาไม่ได้ท้องตัว
นี่แหละมันเป็นรูปให้มันเป็นรูปเดียวก็พอแต่ออกยังเนี่ย ไปลูก ไปจ้ะ
ไปฝากคันเหรอ
นี่แหละเขารูปดีแล้ว
ไปฝากคันไง เล่อะชอบรสนิยมแบบนี้เหรอ?